สวัสดีค่ะ วันนี้อู่โชคอนันต์รถเกษตรรถอีแตนชัยภูมินะคะ มีอีกหนึ่งคลิปดีๆที่อยากให้ได้ชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นอีแตน หกล้อรุ่นใหญ่พิเศษ F เกียร์สองลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบเบรกจิฟฟี่นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะสามารถรองรับน้ำหนักได้ที่ไม่เกิน สิบห้า ตัน ชุดช่วงล่างสมส่วนนะคะถูกออกแบบมาเพื่อการรองรับน้ำหนักอย่างดีเยี่ยม โครงสร้างของเราก็เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชุดการตกแต่งนะคะ ก็จะมีให้เหมือนทุกๆคันนะคะ ก็คือ หมวกด้านบนหลังคาแล้วก็ไฟนะคะ ฝาครอบเครื่องนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าก็สั่งเป็นไฟชุดไฟตาเหลียบนะคะ ด้านหน้าผ้าบังฝุ่นหน้าหลัง ออปชั่นครบนะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่นท็อปของเราเลยนะคะ ใส่เป็นกระทะ ล้อชุบด้วย อันนี้ก็คือราคาอ่าเปิดตัวที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาท ก็คือชุดแต่งครบกระทะอ่าชุบด้วยนะคะ ราคาจบอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ คุณภาพเกินราคาค่ะ ทีมงานอู่โชคอนันต์ขอรับประกันเลยนะคะ นี้เราจะมาดู อ่าสเปคช่วงล่างนะคะสำหรับคันนี้ ก็จะเป็น ชุดกระบอกดัมหกตันนะคะ ตัวนี้ก็คือระยะชัก ของกระบอกดัมหกตันนะคะ แกนใหญ่นะคะ ของเราก็จะใช้เป็น เหล็กรางน้ำสามนิ้วนะคะ ในการทำโครงสร้างตัวกระบะ ทั้งหมดนะคะ ปูพื้นด้วยเหล็กละอ่าเหล็กแผ่นนะคะโทษค่ะ เหล็กแผ่นสามมิลนะคะ แล้วก็ด้านข้างเป็น อ่าเหล็กฉากนะคะ เหล็กฉาก เหล็กฉากอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูด้านใน นี่อันนี้ก็จะเป็นชุดเหล็กฉากนะคะ สามนิ้วห้าหุนนะคะห้าหุน ทำฝังด้านในนะคะ ปูพื้นสามมิลนะคะ โครงสร้างแข็งแกร่งทนทานนะคะ ใช้งาน ได้ยาวนานอ่าอันนี้เราสังเกตดูลูกตั้งด้านหลังนะคะ ก็จะใช้เป็นเหล็กรางน้ำสามนิ้วในการทำโครงสร้างทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ นะคะใช้เป็นโครงสร้าง อ่าด้านในนะคะ เป็นเหล็กรางน้ำทั้งหมด ความแข็งแกร่งนะคะ เราสามารถที่จะใช้งานได้นานแล้วก็คุ้มค่า ที่สุดนะคะ อ่า มีเป๊ก ล้มลุกนะคะ แถมไปให้ด้วยก็คือเวลาเราขึ้นอ้อยหรือว่าบรรทุกพืชผลการเกษตรนะคะ เพิ่มเติมแล้วก็ยกเป๊กตัวนี้ขึ้นได้นะคะ เพิ่มเติมกันไปในรายละเอียดส่วนต่างๆนะคะ สำหรับสเปคของคันนี้ก็คือ หน้าหลัง ของ Hino เอฟ สี่ นะคะ แล้วก็เกียร์ลูกหน้า Isuloki ลูกหลังก็เป็น Isuloki นะคะ เกียร์สองลูก แล้วระบบเบรก Jiffy นะคะ ระบบเบรกความปลอดภัย Jiffy ชุด แหนบยักษ์ใหญ่ยักษ์เจ็ดเซนนะคะ เดี๋ยวเราดูช่วงล่างกันอีกทีหนึ่ง
สี่แยกสเตเดียม
เลยเลยสี่แยกไปยังไงหนึ่งเห็นอยู่
อืมเห็นอยู่คันหนึ่ง
อ่ะเรามาดูตัวแหนบนะคะ สิบห้า ตันรองรับน้ำหนักได้ยังไงดูจากชุดแหนบแล้วโอเค
คือว่ามันคือยังเดี๋ยวเบิ่งมันบ่แม่นรถอีแตนมันโฟวินสี่ล้อ
คือทุกอย่างสมส่วนสมดุลจริงๆ
ทั้งล้อหน้าพร้อม
บอกว่า สิบห้า ก็คือ สิบห้า นะคะ
ยังยังมากเลยเขาต่ำมัน
ชุดโช้คตัวใหญ่
อืมอยู่ไปทางไปหนองคงไปฟาดเลยโรงเรียนไป
อ่ะ ทีนี้ เรามาดูลักษณะงานเชื่อมของเรานะคะ
คิดว่าโรงเรียนเขา
แข็งแกร่งทนทานนะคะ มีการซับคัสซีด้านในด้วยนะคะ
อัน อันนี้เสียงเท่าไหร่
ด้วยเหล็ก
เสียงเจ็ด
แผ่นนะคะ แบนตัด เหล็กแบนตัด หก นิ้วนะคะ
คือว่าแปดสามเก้าสิ คือว่าแปดสามเก้า แง่ไม่ให้บ่มัก
อ่า ลักษณะ
มักเรียนเนาะ
ซับคัสซีด้านใน
แปด
อ่า อันนี้ระบบถังไฮดรอลิกนะคะ เติมน้ำมันไฮดรอลิกตรงนี้เลย
เพราะว่าเดี๋ยวเบิ่งมันคือยังไงนั่น แมนอยู่
อีซูล็อกกี้เสื้อลายค่ะ
มักแปดสามเก้าคนแล้ว ปัจจุบันเนี่ยคันน้อยเรียนสั่นรับตับใหม่เพื่อนเลย แปดแปด
อันนี้เกียร์ลูกหน้านะคะ อีซูล็อกกี้เสื้อลายเช่นเดียวกันค่ะ
ใส่บ่บ่สิบสี่
อู่โชคอนันต์ชื่อนี้การันตี ผลงานคุณภาพมาตรฐานงานส่งออกนะคะ สโลแกนของเราเลยนะคะ อันนี้ลักษณะ
ยังเงาอันจากเม็ด
อ่าหน้าแปลนในการ ยึดติดของเรานะคะ มาตรฐานแข็งแรงทนทานค่ะ ใช้งานได้นานปีนะคะ
ยางอะไรได้ล่ะ
ค่ะ
ยางอะไรยางว่าก็พอต้องมาปีเนี่ย
อ่า อันนี้คือชุดโปรโมชั่นของแถมนะคะ ชุดเครื่องเสียงมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรืออาจจะใช้เป็นส่วนลดได้นะคะ ใช้เป็นส่วนลดได้ ก็ อ่า เดี๋ยวทีนี้เราจะ อันนี้ชุดระบบเบรกเจสซี่ อ่า มีระบบ safe นะคะ safe ดำให้ด้วย ขอบคุณนะคะในการติดตามในคลิปคลิปนี้ที่ทีมงานอู่โชคอนันต์เราภูมิใจนำเสนอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ